เชฟเมนูอะไรเชฟวันนี้
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับสวัสดีครับอ่ามาเจอกันอีกครั้งครับผม
เต้าหู้ไข่ หมูสับเต้าหู้ไข่
ช่อง Tharika Story เจอกับอ่าอานะครับไอ้หมูสับเต้าหู้ไข่ อาอ้อยอาอ้อยเรานะครับแล้วก็ เราใส่หมูลงไป ลงไป นี่ครับคุณนาคนผัด แก้มขาวเวิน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 แก้มเป็นอาบน้ำทาแป้งย่างโอ้ย โอ้ย ฟ้า เออ โอ้ย
พริกแห้งพริกแห้งต้องเป็น
โอ้ยพริกแกงครับพริกแกงผัดใส่พริกแกงครับพริกแกงกับพริกสดผสมกัน
แมน
อันนี้เป็นน่องไก่ซีอิ๊วดำ
ต้มซีอิ๊ว
น่องไก่ต้มซีอิ๊วนะครับ บอกเลยว่า แสบบ่แสบบ่แม่นนะ ของแท้ของแท้ของแท้แท้ว่า ครับไฟเรา โอเคเราสักพักนะครับ ไฟไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่รอไฟเอาเพิ่มไฟอีกนิดนึง มุ่งหน้าลงยิก หน้าดูบวชโอ๊ย
มันคือแก๊ส
ปล่อยแขนใหญ่เลย แข้งกายไก่แขนมึงใหญ่
ทุกคนแก๊สมีกาบ
โอ้แขนมีกามเป็นวะ คากหลาย พบกับช่วงกินนัวป้อยแซ่บ เสนออ๋อยป้อยแซ่บปล่อยปล่อยดีครับปล่อยเมีย อย่างที่อัน ให้ตำมันบักพริกให้ ตำแล้วก็ใส่อันยังนะรสดี
น่าเกลียด
คักหลาย เราจะผัดเอาไม่น้ำมันไม่เยอะนะครับ อ่า
เอาน้ำมันหมู
ใช้น้ำมันหมู ออกนิดนึงแล้วก็ ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมแล้วก็ค่อยใส่หมูลงไป เราจะเอาน้ำมันหมูที่อยู่ในเนื้อด้วยให้มันออกมาครับ มันสีหอมใส่น้ำกันนะครับ แห้งแล้วก็สีบัวมันสีบัวเลี่ยนนะครับถ้าใส่น้ำมันหลายมันสิเลี่ยน อ่า โอเค เรามือมึงต่อ นี่ตุน ตุนน่องนะครับน่องใหญ่ๆเลย นี่น่องใหญ่ๆน่องใหญ่ๆ ต้มซีอิ๊ว บรรยากาศนะครับฝน ฝนกำลังมา ฝนกำลังตกปล่อยปล่อย อยู่ไอเรา สู้ๆไอ้สู้ๆ เครื่องปรุงก็จะมี ผงนัว รสดีซอสหอยซีอิ๊วขาว อ่าแล้วก็อะไรนะ น้ำตาลนิดนึง น้ำปลานะครับผม สูตรของเรา โอเค สักพักเรามารอข้างนอกครับข้างในร้อนมาก นี่ครับพี่น้อง ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ข้าจะเฮ็ดเวียกลืมถ่ายต่อ กะเพรา เต้าหู้ทอดหมูสับ แล้วก็แล้วครับใส่กล่องจนเรียบร้อยแล้ว
สี่สิบบาทจุก
จุกมากเลยจุกจริงๆลืมถ่าย ครับไก่เฮากับสิเปื่อยแล้วครับ เปื่อยบนหัวไก่นี่
ๆโอ้ยเปื่อยแล้ว
แม่นบ่ อืมครับไก่เราก็เปื่อยแล้ว
เปื่อยอยู่
จัก <laughs> ลองมึง จุกมากเลย ครับ โอเค ครับ โอ้ยหมอบอกไงลืมถ่ายถ่ายบ่ทันพี่น้องเฮ็ดจังได๋เนาะ เอามือทำนี่ไปก่อน <laughs> อยากหัวอีหลี ลืมข้าวมึงไกลๆเลยครับ
เริ่มตอนแรกตอนจบโหลด
อืมตอนแรกกับตอนจบไปเลย ครับ อันนี้ครับกะเพรา แวบ โอ้ย เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เชฟอ๋อย พ่อแทนด้วยนะครับแล้วก็ช่องน้อง Tharika Story หรือน้องออกแบบของเรา ครับผมฝากน้ำเด้อครับพี่น้องเอ้ยดันดันดันซอยเนี่ยครับผมให้ฮอดเร็ว ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ